สวัสดีครับ วันนี้ผมพามาชมสวนทุเรียนที่จังหวัดจันทบุรีนะครับ เนื้อที่ทั้งหมด ห้าไร่สองงานเศษนะครับ เอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดครุฑแดงนะครับ ในสวนก็จะมีผลไม้เป็นทุเรียนอายุ สี่ ปีนะครับ ปีนี้เริ่มให้ผลผลิตได้แล้วจำนวนทั้งหมด แปดสิบสาม ต้น แล้วก็จะมีด้านท้ายแปลงก็จะมีมังคุดกับลองกองนะครับ มังคุดประมาณ ห้าสิบ ต้น แล้วก็ลองกองทั้งหมด สิบ ต้นให้ผลผลิตได้แล้วนะครับ สวนนี้ตั้งอยู่ที่อำเภอนายายอามจังหวัดจันทบุรีนะครับ ใกล้กับหาดคุ้งวิมานนะครับ ใกล้กับเนินนางพญานะครับ แหล่งท่องเที่ยวของจังหวัดจันทบุรี จากสวนไปหาดคุ้งวิมานก็ประมาณ สอง กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ ตัวสวนนี้ก็ตั้งอยู่ท่ามกลางสวนผลไม้รอบสวนเลยนะครับ ก็จะมีสวนทุเรียนสวนผลไม้ของเพื่อนบ้านอยู่รอบสวนเราเลย ทุเรียนก็ปีนี้ก็มีดอกแล้วนะครับ เดี๋ยวด้านตอนท้ายผมจะพาชมบางต้นนะครับ ที่สมบูรณ์สมบูรณ์ก็มีดอกมีลูกให้ทานได้เลยนะครับ ในปีนี้ ลักษณะที่ดินก็จะเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับ หน้ากว้างประมาณ สี่สิบ สี่สิบ เมตรนะครับ แล้วก็จะยาวเข้าไปด้านใน สวนก็จะอยู่มีเพื่อนบ้านรอบเลยนะครับ ด้านข้างด้านซ้ายขวาของสวนเราก็มีเพื่อนบ้านอยู่ ในสวนก็ตัดหญ้าไว้อย่างเรียบร้อยเลยนะครับ การเดินทางก็จากสนามบินสุวรรณภูมิมาที่สวนก็ประมาณ หนึ่งร้อยเก้าสิบ กิโลนะครับ เดินทางจากสวนไปตัวเมืองจันทบุรีไปศูนย์ราชการก็ประมาณ สามสิบ กิโลนะครับ ไปเซ็นทรัลจันทบุรีก็ประมาณ สามสิบ กิโล อันนี้จะเป็นโซนด้านหลังสวนนะครับ ก็จะเป็นมังคุดกับทุเรียนแล้วก็ลองกองนะครับ เป็นผลไม้หลากหลายชนิดเลย ก็ร่มรื่นดีนะครับ บ่อน้ำจะอยู่ด้านท้ายสวนเลย เดี๋ยวผมพาเดินชมไปเรื่อยๆนะครับ ผลไม้ทุกอย่างในสวนก็ให้ผลผลิตได้แล้วนะครับ มังคุด ลองกอง ทุเรียนนะครับ มีครบเลยนะครับในส่วนนี้ เนื้อที่ในโฉนดก็ห้าไร่สองงานเศษนะครับ เอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดคุดแดงนสสี่จ อันนี้ก็ลองกองก็มีผลอยู่เลยนะครับ วันที่ผมมาถ่ายทำ ทุเรียนก็กำลังออกดอก ไม่ไกลแหล่งท่องเที่ยวนะครับ เดินทางจากสวนไป เที่ยวทะเลเนินนางพญาหาดเจ้าหลาวก็ประมาณ สองกิโลเมตรเท่านั้นนะครับ อันนี้ก็จะเป็นบ่อน้ำสระน้ำนะครับ ที่อยู่ท้ายสวนนะครับ ก็เอาน้ำจากในสระนี้นะครับ ไปรด สวนผลไม้ของเรานะครับ ก็ใช้ระบบไฟฟ้านะครับ เป็นมอเตอร์ปั๊มน้ำนะครับ ระบบน้ำก็วางไว้ให้ทั้งสวนเรียบร้อยแล้วนะครับ ครับ ก็ เดี๋ยวผมพาเดินชมกลับขึ้นไปด้านหน้าสวนอีกรอบหนึ่งนะครับ ผลไม้ก็มีเต็มพื้นที่เลยนะครับ เนื้อที่ในโฉนด ห้าไร่สองงาน สามสิบกว่าตารางวานะครับ เจ้าของตั้งราคาขายไว้ที่ไร่ละ หนึ่งล้านบาทนะครับ มาดูแล้วชื่นชอบก็ยินดีพาต่อรองตรงกับพี่เจ้าของโดยตรงเลยนะครับ ห้าไร่สามงาน ห้าไร่สองงานเศษนะครับ เนื้อที่ในโฉนด มีลองกอง สิบ ต้นให้ผลได้แล้ว แล้วก็มังคุด ห้าสิบ ต้น ทุเรียนพันหมอนทอง แปดสิบสาม ต้นนะครับ ทั้งหมดก็ให้ผลได้เลยนะครับ ใกล้กับแหล่งท่องเที่ยวของอำเภอนายอามจังหวัดจันทบุรีนะครับ ใกล้เนินนางพญาหาดเจ้าหลาวห่างเพียง สองกิโลเมตรเท่านั้นนะครับ ทะเลสวยๆเลยนะครับ แต่ตอนท้ายผมมีรีวิว แหล่งท่องเที่ยวให้ที่ใกล้เคียงให้ชมด้วยนะครับ การเดินทางจากสนามบินสุวรรณภูมิมาก็ประมาณ หนึ่งร้อยเก้าสิบ กิโลนะครับ ถึงสวนเลย ที่จะลักษณะออกเป็นที่เทราดนะครับ ก็คือว่า ด้านหน้าสวนก็จะเป็นที่สูง แล้วก็ด้าน ท้ายแปลงที่เป็นบ่อน้ำก็จะ เป็นที่ต่ำลงมานะครับ ก็คือว่า เวลาฝนตกน้ำก็จะไหลรวมลงมาที่สระน้ำทั้งหมดเลยนะครับ ไม่ขังอยู่ในพื้นที่ของเรา ซื้อแล้วก็มี คนรับทำสวนให้ด้วยนะครับ ผมวันนี้ผมมารีวิวก็ได้คุยกับ น้องที่เขาอยู่ใกล้สวนนะครับ เขารับทำสวนรับดูแลสวนให้นะครับ เพราะว่าเขามีสวนอยู่ใกล้เคียงตรงนี้ด้วยนะครับ สวนก็ตัดหญ้าไว้เรียบร้อยนะครับ ระบบน้ำวางไว้ให้พร้อมแล้ว มีบ่อบาดาลหนึ่งบ่อด้วยนะครับ เจาะบาดาลไว้สำรองครับ ปีไหนที่น้ำแล้งมากๆก็มีบาดาลเสริมให้อีกหนึ่งบ่อนะครับ เจาะไว้ให้เรียบร้อยแล้ว นี่ก็จะเริ่มออกสู่หน้าสวนแล้วนะครับ ท่านหน้าสวนก็จะเป็น สวนทุเรียนพันหมอนทองนะครับ ทั้งหมดเลย แปดสิบสามต้น เริ่มออกดอกแล้วนะครับ นี่ผมพาเข้าไปดูนะครับ ก็ มีดอกแขวนอยู่แล้วนะครับ ปีนี้ก็เริ่มมีลูกให้ทานได้เลยนะครับ ต้นที่สมบูรณ์สมบูรณ์แล้วก็สามารถแขวนลูกไว้ ทานได้เลยนะครับ ต้นหนึ่งสัก สี่ห้า ลูกนะครับ เพราะอายุ ทุเรียนก็อยู่ที่ ประมาณ สี่ ปีเท่านั้นนะครับ ก็ เอาไว้ทานได้บ้างเป็นบางต้นนะครับ ปีต่อๆไปก็ทยอยให้ผลไปเรื่อยๆนะครับ แต่ส่วนมังคุดกับ ลองกองนะครับ ก็ให้ผลเต็มที่แล้ว เพราะว่าอายุจะมากกว่าทุเรียนนะครับ อันนี้ก็ หาดคุ้งวิมานนะครับ ที่อยู่ใกล้เคียงกับ ตัวสวนทุเรียนของเรานะครับ ห่างประมาณ สองกิโลเมตรเท่านั้นนะครับ การเดินทางไปพักผ่อนเที่ยวทะเลก็ประมาณ สองกิโลเมตรเท่านั้น เดินทางไปศูนย์ราชการไปห้างเซ็นทรัลจันทบุรีก็ประมาณ สามสิบกว่าโลนะครับ เอกสารสิทธิ์โฉนดครุฑแดงนะครับ สนใจก็ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ เก้า แปด หก แปด หก หก ศูนย์ หก ห้า หก หก ห้า สี่ เก้า เจ็ด เก้า ครับ เพื่อไม่ให้พลาดบ้านและที่ดินสวยๆนะครับ อสังหาริมทรัพย์ในจังหวัดจันทบุรี จังหวัดระยองและทั่วประเทศนะครับ ติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับ ต้องการขายบ้านขายอสังหาริมทรัพย์ก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับ ยินดีไปรีวิวทำการตลาดให้นะครับ ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงนะครับ คิดสิ่งใดสมความมุ่งมั่นปรารถนานะครับ ขอบคุณมากครับ